คลิปนี้เราจะคุยถึงภาพยนตร์ไทยระดับปรากฏการณ์ครับ เรื่องตาคลีเจเนซิสสวัสดีครับ พี่โอนิติเทพช่องโอเคนิติเทพครับ คลิปนี้พี่โออยู่บางกะปิซีเนเพล็กซ์ไม่สามารถแพนกล้องให้ดูได้เนื่องจากว่าประชาชนเยอะมากพี่โอต้องมาหลบมุมอยู่ด้านในนี้นะครับ วันนี้รอบปกติยังไม่ฉายวันนี้เป็นวันพุธที่ 11 ใช่ไหมวันพุธที่ 11 อยู่นะครับ แต่ว่าหนังฉายจริงวันที่ 12 กันยายน แล้วก็จะฉายหน้าโรงนี้แหละ โรงที่ 7 เดอะมอลล์บางกะปิ และตอนนี้ยังเป็น Beetlejuice อยู่นะครับ แต่ว่าที่โรง IMAX ฉายแล้วรอบแรก IMAX ฉายโดยที่ไม่ต้องเพิ่มเงินเลย ใครที่มี M-Pass เนี่ยสามารถใช้บัตร M-Pass อัปเกรดเพื่อที่จะชมภาพยนตร์ในโรง IMAX เรื่องนี้ได้ทันที แล้วก็ยังได้รับโปสเตอร์นี้ด้วยนะครับ โปสเตอร์นี้ยังไม่พอยังได้รับ Collection Card IMAX ด้วยสำหรับท่านที่เป็นสมาชิก M-Pass หรือ MGen ก็จะได้รับ Collection Card สวยๆ นี้ไว้เก็บสะสมด้วย แล้วทำไมถึงจะไม่ดูโรง IMAX ล่ะครับ พี่โอดีใจมาก วันนี้ที่หน้าโรง IMAX มีคนเยอะมาก นับดูแล้วก็เป็นร้อยคนนะครับ ปกติแล้วไม่ได้เยอะอย่างนี้เลยเรื่อง Beetlejuice หรือเรื่อง The Crow ก็ไม่เยอะขนาดนี้นะครับ ดีใจมากที่ภาพยนตร์ไทยแนวไซไฟปรัชญาดราม่าของพี่มะเดี่ยว ชูเกียรติศักดิ์วีระกลสามารถทำให้คนไทยเนี่ยหันมาดูหนังไทยแนวไซไฟได้เป็นผลสำเร็จหลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยมีหลายเรื่องที่พยายามจะทำหนังไซไฟแล้วทำไม่ได้ อย่างเช่นเอายกตัวอย่างก็ได้อย่างเรื่องสลิทเรื่องยูเรนัสซึ่งพี่โอไม่ได้มองว่า2เรื่องนี้แย่เลยนะแต่ว่าเขายังไม่ประสบความสำเร็จทางด้านรายได้และคำวิจารณ์เท่านั้นเองนะครับคลิปนี้พี่โอขอออกตัวว่าน่าจะมีความลำเอียงพอสมควรแล้วก็ไม่มีการสปอยนะครับสามารถชมได้ตลอดคลิปแต่สิ่งที่คาดหวังว่าพี่โอจะติจะติงจะหักคะแนนจะไอ้นู่นไอ้นี่กับพี่มะเดี่ยวเนี่ยบอกได้เลยนะครับไปดูถ้าอยากดูการด่าไปดูช่องอื่นได้แต่ช่องนี้พี่โอบอกก่อนว่าพี่โออวยชอบ เคารพรักศรัทธาพี่มะเดี่ยวตั้งแต่แรกตั้งแต่รักแห่งสยามเป็นต้นมาแล้วนะครับแต่พี่โอไม่ได้แสดงออกมากเพราะว่าปกติแล้วพี่โอชอบอะไรก่อนเนี่ยพี่โอก็จะเน้นอย่างเอาเหมือนว่าสมมติว่าพี่เอกชัยศรีวิชัยพี่พจน์อานนท์เนี่ยพี่โอเชียร์ก่อนนุกธนดลเนี่ยแล้วพอมาตอนหลังคนอื่นเขาชื่นชอบกันมากๆพี่โอก็จะถอยออกมาห่างแล้วครั้งนี้พอคนชอบพี่มะเดี่ยวมากพี่โอก็ทำตัวเป็นเฉยๆแต่จริงๆแล้วพี่โอก็ยังศรัทธาพี่มะเดี่ยวอยู่เสมอไม่ว่าเรื่องที่ใครเขาจะวิจารณ์ว่าไม่ดีอย่างมอนโดอย่างเกรียนฟิชชั่นเนี่ยพี่โอก็ยังชอบนะครับแล้วก็เรื่องที่ชอบที่สุดนอกจากรักแห่งสยามก็มี 13 เกมสยองดิวไปด้วยกันนะรวมทั้งหนังของ BNK ที่พี่มะเดี่ยวกำกับบางตอนด้วยพี่โอก็ยังชอบแล้วเรื่องนี้พอเห็นตัวอย่างเห็นปรากฏการณ์แล้วเนี่ยพี่โอดีใจตั้งแต่ดูตัวอย่างแล้วแต่พี่โอไม่โวยวายเหมือนคนอื่นนะครับเพราะว่า ว่าอย่างที่บอกอ่ะมันเหมือนว่าถ้าเป็นกระแสขึ้นมาแล้วเราตัวเองเราเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่กลางกระแสชอบอยู่ขอบๆก็มาแอบทำคลิปเนี่ยริมนี้ไม่ไปทางนู้นนะครับไม่ทางฝั่ง IMAX ซึ่งคนเยอะมากไปทางนู้นจะได้บรรยากาศเยอะกว่าแล้วก็มีคนจะถามพี่โอว่าทำไมเมื่อวานตอนรอบสื่อมวลชนพี่โอถ่ายประชาชนในโรง IMAX ได้คนเยอะจริงๆแต่วันนี้ทำไมรอบปกติพี่โอถึงถ่ายประชาชนไม่ได้เพราะกฎหมายปลดป้านะครับ PDPA เมื่อวานนี้ในรอบสื่อเนี่ยทุกคนที่อยู่ในบริเวณนั้นรู้แล้วว่าจะต้องมีการถ่ายรูปถ่ายคลิป และเอาไปออกสื่อเพราะฉะนั้นพี่โออยู่ก็อยู่ใต้กฎหมายนั้นด้วยคนที่อยู่ตรงนั้นอยู่ใต้กฎหมายนั้นเพราะฉะนั้นพี่โอถึงถ่ายได้และไม่มีใครว่าอะไรแต่วันนี้มันเป็นรอบปกติแล้วไม่ได้มีป้ายแปะว่าที่นี่มีกฎหมายปลดป้าอนุญาตให้ถ่ายทุกคนสามารถละเมิดสิทธิ์ของทุกคนได้ไม่ใช่เลยนะครับก็ถ้าพี่โอจะถ่ายต้องไปขออนุญาตทุกคนแล้วคนเยอะตั้ง100คนเนี่ยไปขออนุญาตทีละคนไม่ไหวบางคนก็อาจจะไม่สะดวกอาจจะมากับภรรยาน้อยอาจจะมากับกิ๊กอาจจะมากับแฟนใหม่อาจจะมากับคู่รัก ต่างเพศหรือเพศเดียวกันในขณะที่เป็นคนละคู่กับปกติก็เป็นได้นะครับเพราะฉะนั้นพี่โอก็เลย มาขอมาถ่ายรูปตรงโรงที่เขายังไม่ได้ฉายดีกว่าโรงนี้พอดีตอนนี้กำลังว่างอยู่พี่โอก็ฉวยโอกาสตอนนี้นะครับนี่คือโรงปกติที่เขาจะฉายตาคลีเจเนซิสผลงานพี่มะเดี่ยวชูเกียรติศักดิ์วิรกุลเอาละชอบไม่ชอบตรงไหนเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่พี่โอทำลายกฎของตัวเองเพราะว่าก่อนหน้านี้พี่โอไม่ว่าจะคุยเรื่องอะไรก็แล้วแต่พี่โอจะไม่อ่านไม่ดูความเห็นของคนอื่นให้มาเข้าหัวโดยเด็ดขาดแต่เรื่องนี้เนื่องจากว่าพอไปดูรอบสื่อแล้วพี่โอชอบมากบอกคะแนนเลยก็ได้พี่โอให้10เต็มนะครับ10เต็มแล้วเป็นเรื่องที่ดีที่สุดของพี่มะเดี่ยวคือตอนนี้พี่โอชอบก่อนหน้านี้ชอบรักแห่งสยามอันดับ1ดิวไปด้วยกันนะอันดับ2แล้วก็ อะไรนะ13เกมสยองอันดับ3มอนโดอันดับ4เกรียนฟิกชั่นอันดับ5เรียงกัน <laughs> ไปสลับอะไรประมาณนี้ตอนนี้ทุกเรื่องลงมา1อันดับหมดแล้วครับขยับเรื่องนี้ขึ้นเป็นอันดับ1ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปตั้งแต่เมื่อวานเป็นต้นมาเลยเพราะว่าเมื่อวานพี่โอดูรอบสื่อที่ M Quartier นะครับก็ขอบคุณ Major Cineplex ด้วยที่ชวนพี่โอไปดูรอบสื่ออันนี้คือ Warp Ball นะครับ ไม่ต้อง spoil นะเรื่องนี้เพราะว่าทุกคนพี่โอเชียร์ให้ดูกันทุกคนอยู่แล้วไม่ว่าจะดูคลิปพี่โอหรือไม่ก็ขอให้ไปดูนะครับแล้วก็จะได้ไม่เสียอรรถรสบอกได้แค่นี้แหละบอกได้แค่ในตัวอย่างว่านักแสดงเล่นดีเรื่องราวดีปรัชญาในเรื่องดี สัตว์ประหลาดดี ซอมบี้ พี่โอก็แปลกๆนะครับแต่ว่า ไม่มีอะไรที่จะมาทำให้พี่โอหักคะแนนได้นะครับบางคนเล่นไม่ดีบางคนเล่นแข็งก็มีบางเรื่องไม่สามารถหาคำอธิบายได้หรือไม่สามารถหาคำที่หาที่ไปที่มาที่ไปได้แต่ว่าพี่โอก็ยังไม่มั่นใจว่า ดีหรือไม่ดี ถ้าดูรอบ 2 รอบ 3 พี่โออาจจะเข้าใจในส่วนที่ไม่เข้าใจทะลุปลุกโปร่งมากขึ้นก็ได้ เพราะฉะนั้นยังไม่เป็นปัญหาที่จะทำให้เราหักคะแนนนะครับ ก็เรื่องนี้ที่ว่าผิดกฎของพี่โอเพราะว่าเราใจฟูไงเราดูแล้วเราชอบมาก เราก็อยากรู้ว่าคนอื่นคิดยังไง ก็เลยนั่งอ่านนั่งดูคำวิพากษ์วิจารณ์ของใครต่อใครเต็มไปหมด แล้ว คนที่ว่าร้ายพี่โอก็เสียใจ คนที่ดีพี่โอก็ดีใจด้วยนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่า มีความคิดของหลายๆคนเข้ามาในหัวพี่โอทำให้พี่โอเลยแทบจะไม่กล้าพูดด้วยตัวเองแล้วบอกได้ว่า ไปดูเถอะ2ชั่วโมง26นาทีนะ คุ้มทุกวินาทีถึงใครก็บอกว่ามันเหนื่อย พี่โอไม่รู้สึกนะ พี่โอรู้สึกว่ามันเป็นการเล่าเรื่องของพี่มะเดี่ยว เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว บางเรื่องเหนื่อยกว่านี้ด้วยซ้ำรักแห่งสยามมีฉากเหนื่อยมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับ แล้ว ถ้าเป็นเทียบกับไซไฟด้วยกันอย่างมอนโดเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่ามอนโดเนี่ยเรื่องสนุกแต่ก็มีอะไรอืดอาดมีอะไรที่มันเกินความต้องการอยู่พอสมควร แล้วเรื่องนั้นก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นว่าถ้าทุนไม่ถึงภาพมันก็ออกมาไม่สวย แต่เรื่องนี้พอทุนถึงเปลี่ยนจาก ไม่บอกค่ายดีกว่านะ บอกแค่อันเนี้ยสามคนเอ้ย อันนี้เนรมิตหนังฟิล์มนะครับ แล้วก็จัดจำหน่ายโดยวอร์เนอร์ ทุนถึงพอทุนถึงก็ทำได้ดีมาก แล้วก็ชอบคุณนิพันธ์เจ้าเจริญพรด้วยนี่ก็เพื่อนเฟซพี่โอ ก็ต้องเอ่ยชื่อด้วยเพราะว่าเราสนิทกันนะครับทำเยี่ยมมาก เยี่ยมมาก ดีใจดีใจที่หนังไทยทำได้ขนาดนี้เป็นความภูมิใจของคนไทยจริงๆนะครับ เอามาดูดารากัน นี่เป็นการกลับมาของพอลล่าเทเลอร์ ปีเตอร์คอป คนนี้น่ารักมากเลย <laughs> พี่โอก็โดนวอตกไปแล้วนะครับ คือใครจะมาว่าวอเล่นแข่งพี่โอก็ไม่เห็นด้วยนะ พี่โอว่ามันเหมาะกับเขาแล้วว่ามันเป็นบุคคลผู้สูญเสีย เอ้าจะหลุด spoil ไม่หลุดไม่หลุดนะครับ แต่น้องคนนี้สุดยอดเลยครับ อันนี้มีคนชมว่าเหนือกว่าธี่หยดเหนือกว่าจริง ๆ นะครับ น้อง นีน่าพาดาวันนะครับ เป็นลูกศิษย์เจไดใช่ไหมพาดูอ๋อนั่นพาดาวันนะวอวรรณรัตน์ คนอื่นๆก็ยังเล่นดีหมด แม้กระทั่งคนที่แสดงเป็นคุณลุงจรูนจำนูนนะครับ แล้วก็ ดาราเซอร์ไพรส์ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็รู้กันแล้วแหละว่าคือพี่ทรายอินทิราเจริญปุระ เล่นดีมาก เนี่ยมันมีเรื่องราวมันจะต้องย้อนไปในอดีต โดยวอปบอลแล้วก็ไปในอนาคตด้วยนะครับ ในอดีตก็จะมีพี่ทรายเป็นตัวเด่น ส่วนในอนาคตนี่พี่โอไม่รู้เลยว่าใครเป็นใครบ้าง ก็ในอนาคตก็น่าเสียดายที่คนเล่นไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับ ดูชื่อตามนี้ก็แล้วกันอ้อมีโฆษณาเนี่ยไม่น่าเกลียดนะ ไม่น่าเกลียดเหมือนอกไก่นะครับ เราจำได้ว่า เคยมีหนังไซไฟที่กินอกไก่บนอวกาศอันนั้นมันดูประเจิดประเจ้อไปหน่อยแต่ถ้าจะให้ดีก็ต้องอย่างเรื่องมานะแมนที่กินปากไก่เบทาโกรไปคุยกันไปแล้วก็เจอฝุ่นมาล้างจมูกน้องนายล้างจมูกในมานะแมนอันเนี้ยมันไม่น่าเกลียดมันเข้ากับเรื่องนี้ น้องนีน่าจะพกดีโดติดกระเป๋าหลายขวดก็ไม่เป็นไรนะครับกินได้ตั้งแต่ 5,000 ปีที่แล้วถึง 200 ปีข้างหน้าเรื่องนี้มีความยาวมากเลยครับยาวไม่ใช่แค่2ชั่วโมง26นาทีมันยาว 5,224 ปี กินเวลาขนาดนั้นนะครับก็ 5,000 ปีก่อนคริสตกาลในยุคบ้านเชียงพี่โอ ชอบทุกอย่างในเรื่องนี้เลยยกเว้นซอมบี้เท่านั้นเองนะครับแต่ ไม่สามารถหักคะแนนได้จริงๆเพราะว่าสิ่งที่ทำความดีเนี่ยมันล้นมากดนตรีประกอบก็ดีเยี่ยมยกเว้นดนตรีในช่วงที่เข้าค่ายรามสูรเท่านั้นเองอันนี้ความเห็นไปตรงกับ บางท่านที่วิจารณ์ก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วก็ นอกนั้น CG สัตว์ประหลาดถึงอะไรหลายๆอย่างเราไม่รู้ที่มาที่ไปแล้วบางฉากบางตอนสิ่งที่เราต้องการดูมันน้อยไปหน่อยแล้วสิ่งที่เราไม่ต้องการอาจจะเยอะไปหน่อยก็พี่โอว่าไม่ใช่ส่วนที่จะมาหักคะแนนได้ครับก็คลิปนี้ยังไงพี่โอก็ พยายามไม่สปอยแล้วแล้วก็พยายามเชียร์นี่อวยจริงๆครับเชียร์จริงๆให้ทุกคนไปดูเพราะว่าพี่โอรักเคารพศรัทธาพี่มะเดี่ยวมากเชื่อใจคนนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ10คะแนนเต็ม ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องซึ่งก็อาจจะมีผิดพลาดอาจจะมีขาดตกบกพร่องไปเยอะจริงๆแหละ แล้ว ถ้าบางไม่แน่นะครับบางทีถ้ามีประเด็นหรือว่าผ่านไปสัก 2-3 สัปดาห์หรือพี่โอได้ดูซ้ำเนี่ยพี่โออาจจะมีอะไรเพิ่มเติมมาทำคลิปเพิ่มอีกก็ได้นะครับแล้วพบกันในคลิปใหม่ๆคลิปต่างๆคลิปเก่าๆก็ได้ขอบคุณครับ ขอบคุณ Major Cineplex บางกะปิ Cineplex และ Quartier Cineart ไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับที่ให้พี่โอทำคลิปนี้ได้โดยง่ายไม่ต้องตัดต่อลองเทคยาว10 นาทีเลยครับพบกันใหม่ในคลิปต่างๆครับสวัสดีครับ ไปดูในโรงภาพยนตร์นะครับ Taklee เจเนซิสโดยเฉพาะระบบ IMAX Max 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 Max.